สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม Warframe นะครับก็ใกล้กันเข้าไปทุกทีแล้วครับกับงาน TennoCon สองพันยี่สิบห้า และก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับทาง Digital Extreme ก็ออกมาประกาศครับว่าในงาน TennoCon นั้นสำหรับคนที่ไม่ได้ไปร่วมงาน ก็ยังที่จะสามารถรับของในเกมได้ฟรีครับและก็ยังมีสิทธิ์ร่วมรับของรางวัลต่างๆ มากมายครับซึ่งปีนี้บอกเลยว่าเยอะมากจริงๆ และไหนๆและพี่ลิงก็จะขอประชาสัมพันธ์ด้วยเลยครับว่าในงาน TennoCon สองพันยี่สิบห้า นี้พี่ลิงจะไม่ได้ไปร่วมงานครับเพียงแต่ว่าใครที่สนใจ live stream TennoCon นะครับแล้วหาเพื่อนดูก็สามารถมาแจมกับพี่ลิงได้นะครับในช่องทาง Twitch และ YouTube ภายใต้โปรเจกต์ส่วนตัวของพี่ลิงคือ Watch Party TennoCon สองพันยี่สิบห้า ใครที่สะดวกว่างๆก็อย่าลืมมาแจมกับพี่ลิงนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ลิงก็จะพาไปดูครับว่าของรางวัลน่ะมันมีอะไรบ้างและต้องทำยังไงถึงจะได้มันมา จากที่เพื่อนๆเห็นก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วครับก่อนจะถึงงาน TennoCon และนั่นก็หมายความว่าสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม Warframe นะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วงาน TennoCon รูปแบบตั๋วดิจิตอลก็เหลือเวลาตัดสินใจอีกประมาณเดือนกว่าๆครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่ลิงก็อยากจะเชียร์ให้ซื้อครับเพราะว่าซีดาน่าของปีนี้ค่อนข้างจะ exclusive มากจริงๆและสำหรับใครที่กำลังรอ skin Heirloom Valkyrie เกม Warframe ก็จะปล่อยให้เราซื้อหลังงาน TennoCon จบครับและในแพ็กเกจ Valkyrie นะครับก็จะประกอบไปด้วย skin Heirloom Valkyrie Signa palette สีสัญลักษณ์ GIF Emblem และก็ Trax Card ครับทีนี้ก็มาถึงสาระสำคัญกันแล้วครับว่าการดู TennoCon ปีนี้ของเราเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้าง และในปีนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาดูครับเพราะว่าของรางวัลชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ GIF ของน้องเอลวากอร์จากเกม Soulframe ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องตื่นมาดู Cosplay Contest ครับช่วงเวลานะครับก็คือเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมเวลา หกโมงเช้าครับคือในช่วงเวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง เจ็ดโมงครึ่งขอแค่เพื่อนๆมาจุ่มดูแล้วก็รับรางวัลไปได้เลยครับ ของรางวัลถัดมานะครับก็จะเป็นโปสเตอร์แฟร์กับลิซซี่ก็จัดว่าเป็นไอเทม decoration ตกแต่งบ้าน และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะครับวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง เก้าโมงแค่มาจุ่มดู Twitch เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลนี้ไปแบบง่ายๆครับ ส่วนของรางวัลถัดมานะครับก็จะเป็นชุดเกราะ Nectar Y และของรางวัลในรอบนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องดูงาน TennoCon ในช่วงเวลา สี่ทุ่มของวันที่ สิบเก้า จนถึงตีสามครึ่งของวันที่ ยี่สิบ ครับและเงื่อนไขการได้รางวัลนะครับเพื่อนๆจะต้องชมงาน TennoCon ผ่านช่องทาง Twitch อย่างน้อย สามสิบ นาทีครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังอยู่รอดจนถึงตีสามครึ่งของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมก็รับไปเลยครับ Valkyrie Prime ครับในช่วงเวลาตีสามครึ่งจนถึงตีห้านะครับขอแค่ดูไลฟ์ให้ถึงครึ่งชั่วโมง เราก็จะได้รับ Valkyrie Prime แบบฟรีๆแถมสล็อตให้ด้วย ส่วนของรางวัลใน Giveaway ปีนี้นะครับก็จะมี figure ของแม่โลตัสและก็ตุ๊กตา Only Mascot ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วก็ Platinum สองพันยี่สิบห้า Platinum แล้วก็ยังมีกิจกรรม gaming ต่างๆอีกมากมายครับ ในส่วนของ Giveaway นะครับเพื่อนๆสามารถส่งสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลได้ง่ายๆครับด้วยวิธีการเยี่ยมชมหน้าเว็บต่างๆที่เขาแนะนำมาให้ครับโดยอย่างแรกนะครับเพื่อนๆจะต้องกรอกรายละเอียดของตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็กดปุ่มบวกหนึ่งที่มีหน้าตาแบบนี้มันก็จะพาเพื่อนๆไปที่หน้าเว็บไซต์ครับไล่ทำแบบนี้ทีละอันจนสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีเขียวขึ้นแบบนี้ครับเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็อยู่บ้านรอรุ้นรับรางวัลได้เลยครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ดูช่องพี่ลิงอยู่แล้วได้รับรางวัลจริงๆก็อย่าลืมเอามาขิงกันด้วยนะครับก็ถือว่าพี่ลิงคาบข่าวมาบอกแบบสั้นๆก็แล้วกันครับแล้วช่วงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ไว้มาดูงาน TennoCon ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับ